You make me feel so.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ช่อง glodsport.com กันนะครับนิวฮาลันรู้จักฮอยลุนว่าที่หอกใหม่ของแมนยูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวกับรามูสฮอยลุนกองหน้าทีมอตาลันต้าอย่างหนักในช่วงนี้ เอริค เทนฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดงไม่ปฏิเสธว่ามีแผนซื้อหากองหน้าคนใหม่ เนื่องจากเวคฮอร์สกำลังจะหมดสัญญา แถมดาวยิงทีมเบิร์นลี่ซัดประตูได้อย่างจุ๋มจิ๋มเพียงแค่ 2 เม็ดเท่านั้นนับตั้งแต่ย้ายมาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ด้านอองโตนี่มาซิยาลก็มีแววว่าจะถูกขายทอดตลาดเนื่องจากสตาร์ชาวเมืองน้ำหอมมีสภาพความฟิตที่ย่ำแย่และหนีไม่พ้นโดนโลกเลี่ยงถามหาบ่อยครั้งจนพลาดการลงเล่นนัดชิงชนะเลิศ FA คัพกับแมนซิตี้ในวันเสาร์นี้อย่างแน่นอนแล้วและที่ผ่านมาสื่อลูกหนังประโคมข่าวว่าเทนฮากต้องการคว้าตัวแฮร์รี่เคนยอดดาวยิงทีมสเปอร์มาร่วมชายคาแต่ขณะเดียวกันพวกเขามองว่ากุนซือหัวใสมีแผนเซ็นสัญญากับศูนย์หน้า2รายในซัมเมอร์นี้ที่เป็นเพราะอย่างนั้นยังไม่มีความชัดเจนว่าเคนต้องการย้ายออกจากเล้าไก่หรือเปล่าแถมยังไม่แน่ว่าสเปอร์ยินดีขายสตาร์ตัวฉกาจด้วยหรือไม่ฉะนั้นแล้วเทนฮากจึงหวังดึงกองหน้ามาร่วมอีก2รายโดยกรณีที่เคนย้ายสู่โรงละครแห่งความฝันจริงฮอยลุนก็จะเป็นกำลังสำคัญในอนาคตแต่หากพ่อค้าแข้งทีมไก่เดือยทองตัดสินใจรับใช้ต้นสังกัดต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังจะมีหัวหอกคนใหม่เพื่อมาช่วยแบ่งเบาภาระของมาคัสแรดฟอร์ดเอาละครับแมนยูจะสามารถปิดดีลของฮอยลุนได้หรือไม่ก็โปรดติดตามกันต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง glodsport.com ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ